ลูกค้าประจำกับลูกค้าใหม่นะคะ ที่เห็นคลิปนี้นะคะ ตอนนี้บริษัท Dr.JiLL ก็จะเป็นโปรกลางปี หนึ่ง ขวด เก้าร้อยเก้าสิบ ลูกค้าอยากได้โปรที่ถูกกว่านี้ไหม เดี๋ยวเบนจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ สอง ขวดเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท โปรที่ประหยัดลูกค้าที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์อยู่หรือลูกค้าประจำนะคะ ที่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายสิ่งสำคัญได้ของแท้ ไม่ต้องกลัวเจอมิจฉาชีพด้วยนะคะ เพียงลูกค้าดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะคะ แล้วก็โปรสองขวดตอนนี้บริษัทก็จะเป็นสองกระปุก หรือว่าเป็นสูตรเซรั่มหรือสูตรครีมอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ใช่ไหมคะ ผลิตภัณฑ์ของ Dr.JiLL เนี่ยมีหลากหลายแบรนด์นะคะ แล้วก็ เป็นบริษัทที่อยู่ยาวนาน สิบเอ็ด ปี และสินค้าที่สำคัญปลอดภัยผ่านอย.มีเลขที่จดแจ้งนะคะ แล้วก็มีสินค้าปลอมระบาดเยอะด้วยดังนั้นการเลือกผู้ขายคือสิ่งสำคัญคำแนะนำคือสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันนะคะ ก็วันนี้เบนแนะนำเป็นโปรสูตรเซรั่มนะคะ เป็นสูตรที่อยู่มายาวนานและเป็นเขาเรียกว่าเซรั่มคุณหมอ แล้วก็พรีเซนเตอร์ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวลูกค้าที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวเป็นสิว ผิวแพ้ง่าย ก็สามารถใช้ได้ คุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่ให้นมบุตรก็สามารถใช้ได้ผู้ชายผู้หญิงก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะ โปรที่เบนแนะนำจะเป็นโปรที่ถูกที่สุด เป็นโปรที่ปีหนึ่งเขาจะมีผลิตแพ็คคู่รอบเดียวนะคะ ผ่านมาเจ็ดเดือนแล้วสูตรเซรั่มนะคะ เฉพาะสูตรเซรั่มนะ แล้วก็สินค้าหมดอายุปี สองพันยี่สิบเจ็ด เก็บไปได้ยาวนานนะคะ ลูกค้าที่ต้องการ เก็บสินค้านี้เอาไว้ใช้นะคะ มาในรอบนี้นะ ขนาด สามสิบมิลลิลิตร แล้วก็จะมีสติกเกอร์กันปลอมด้วยนะคะ กล่องก็จะเป็นกล่องตัว limited หนึ่งแพ็คสองกล่องนะคะ หนึ่งแพ็คสองกระปุก สองขวดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท จะส่งฟรีเฉพาะในรอบนี้นะ ลูกค้าที่สั่งซื้อในช่องทางไลน์ บี อี เอ็น แซด แซด อี วาย สองสาม แนะนำให้ add ในช่องทางไลน์นะคะ จะรวดเร็วที่สุด แล้วก็เป็นสารสกัดธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีสารสกัดระดับโลกเนี่ย มีสามตัวนะ ก็มี Growth Factor Stem Cell ไม่ระคายเคืองผิวใช้ตั้งเช้าก่อนนอนนะคะ แล้วก็จะมีตัวที่พัฒนาสูตรอีกรุ่นหนึ่งคือ Doctor Jill Advanced Cream นะคะ ปกติโปรก็คือ หนึ่งกระปุก เก้าร้อยเก้าสิบ เช่นเดียวกันนะคะ เบนจะมีแพ็คคู่แต่สินค้ารอบนี้คือจำนวนจำกัดนะคะ เพราะว่าโปรเนี้ยเขาปิดมา เจ็ด เดือนแล้ว ลูกค้าดูใต้กล่องนะ ปิดตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ แต่เบนจะต่อโปรโมชั่นรอบนี้พิเศษให้ มีสินค้าจำนวนจำกัดลูกค้าที่เห็นคลิปนี้นะ ตัวนี้จะมีตัว NovoRetin นะคะ ซื้อแพ็คคู่ลูกค้าถึงจะได้โปรประหยัดนะคะ เป็นโปรกระปุกนี้ หนึ่งแพ็คสองกระปุกอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เช่นเดียวกัน เฉพาะในรอบนี้ลูกนะคะ ขนาด สามสิบมิลลิลิตร เป็นสารสกัดธรรมชาตินะคะ แล้วก็เป็นผลงานวิจัยด้วย ข้อที่หนึ่งคือเวลาเราเริ่มใช้อ่ะ มันจะฟื้นฟูการสร้างกระตุ้นคอลลาเจน เพราะอายุ สี่สิบ ปี คอลลาเจนเริ่มน้อยลง อย่างที่สองคือริ้วรอย ที่เป็นริ้วรอยเล็กๆอ่ะ จะเริ่มตื้นขึ้นภายใน ยี่สิบแปด วันนะคะ ข้อที่สามคือเนื้อบางเบา เกลี่ยง่าย ไม่แต่งกลิ่น ช่วยผิวกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ไม่เหนียวเนอะหนะด้วย ซื้อเก็บไว้ทั้งสองสูตรประหยัดเงินทั้งคู่นะคะ แล้วก็สินค้าสูตรครีม ก็หมดอายุปี สองพันยี่สิบเจ็ด เดือนสิบ เช่นเดียวกันนะคะ สินค้าทุกตัวปลอดภัยผ่านอย.ที่จะแจ้ง รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของแพ็คคู่ที่เป็นดึงให้ แล้วก็ตัวนี้จะมีล็อตผลิตข้างใต้ด้วยนะ ใช้สินค้าของแท้ดีที่สุดแล้วก็โปรประหยัดค่าใช้จ่ายที่เป็นแนะนำนะคะ แนะนำให้ใช้สูตรเซรั่มก่อนแล้วก็ตามด้วยสูตรครีมเป็นตัวเสริมประสิทธิภาพนะคะ แล้วสำหรับคนที่มีฝ้ากระเยอะๆ เบนแนะนำเป็น Doctor Jill Anti Melasma ตัวนี้ช่วยเกี่ยวกับเรื่องแค่ฝ้ากระจุดด่างดำอย่างเดียว เพราะมี Glutathione Spot สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เนื้อบางเบาเกลี่ยง่าย นะคะ เป็นโปรสามกล่องอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ขนาด สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ ก็ใช้ได้ยาวนานลูกค้าใช้เฉพาะจุดที่ลูกค้ามีปัญหาฝ้ากระก็ได้ แล้วก็จิววิงนะคะ สารสกัดนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นก็โปรสามกล่อง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลูกค้าน่าจะได้เห็นเยอะนะ เกี่ยวกับอาหารผิวโดยตรง เบนแนะนำว่าลูกค้าที่สั่งเป็นโปรนี้ ให้ add ไลน์ B E N Z Z E Y สองสาม หรือ add ไลน์ โดยตรงเป็นเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ หก หก เก้า เจ็ด แปด เก้า หก อันนี้จะรวดเร็วที่สุดนะ หรือโทรสอบถาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า สาม ศูนย์ หก สอง สาม แนะนำให้ add เป็น ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเพิ่มเพื่อนเป็นเบอร์โทรศัพท์มากจะดีจะรวดเร็วที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ เบนดูแลลูกค้าในช่องทางไลน์ในไลน์บุคคลนะคะ ไม่มีการเก็บเงินปลายทางนะคะ แจ้งโอนจัดส่งเท่านั้น เบนจะถ่ายทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นหน้ากล่องตอนแพ็คที่ขนส่งมีจัดส่ง เจ เอ็น ที กับจัดส่งแฟลชนะคะ ห่อ bubble กันกระแทกและเบนก็จะถ่ายทุกขั้นตอนดูแลลูกค้าในช่องทางไลน์กรุงเทพปริมณฑลก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ต่างจังหวัดที่ไกลมากๆก็จะไม่เกิน สาม วันนะคะ แล้วก็สินค้าบางรายการเบนก็จัดการสินค้าไปด้วย โปรรอบนี้เบนแนะนำแพ็คคู่ไม่ว่าจะเป็นสูตรเซรั่มหรือสูตรครีมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ อย่าพลาดในรอบนี้นะคะ เพราะว่าจะประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้าได้เยอะมาก แล้วก็ได้สินค้าของแท้ในราคาประหยัดด้วย แนะนำให้ add ไลน์ B E N Z Z E Y สองสาม จะสะดวกรวดเร็วที่สุดนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ